วันนี้นะครับจะมาส่งเพลากลางของเจ้า ISUZU FXZ ท่อนนี้ให้ลูกค้านะครับใน ISUZU FXZ นะครับเพลากลางเขาจะอยู่ 2 ช่วง ช่วงแรกก็คือจากท้ายเกียร์มาที่ลูกยางเพลากลาง แล้วก็ อีกช่วงหนึ่งก็คือจากลูกยางเพลากลาง มาหน้าเฟืองท้ายซึ่งจะเป็นท่อนนี้ครับ ซึ่งไอ้เพลากลางที่จากลูกยางเพลากลางมาหน้าเฟืองท้ายเนี่ยจริงๆ Isuzu เขาจะมีอยู่ 2 รุ่นนะ ตัวแรกก็ประมาณปี 52 ถึงปี 55 เนี่ย เขาจะเป็นรุ่นอ้วน ภาษาช่างภาษาคนขายอะไรเขาจะเรียกว่าเป็นรุ่นอ้วน ถ้าตัวใหม่เขาจะเป็นรุ่นผอมนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าไอ้รุ่นอ้วนกับรุ่นผอมมันหน้าตาอย่างไรแต่ว่า2รุ่นนี้นะครับเขาใช้งานร่วมกันได้โดยส่วนตัวผมนะผมว่ารุ่นเก่าเนี่ยไอ้รุ่นอ้วนเนี่ยหน้าเป็นเฟืองท้ายกากบาทผมว่ามันแลใหญ่โตบึกบึนทนทานนะครับอันนี้นะครับคือเพลากลางของ FXZ ตัวแรกๆนะครับดูสภาพเห็นไหมครับที่ผมเรียกว่ารุ่นอ้วนเนี่ยเพราะว่า ตัวท่อนเนี่ยเขาจะใหญ่กว่า ส่วนตัวนี้นะครับเป็นรุ่นปีใหม่กว่า เห็นไหมสภาพสองเส้นอยู่เคียงข้างกันเนี่ยจะเห็นเลยว่ารุ่นเก่าสภาพใหญ่โตกว่า การดูเพลากลางว่าดีไม่ดีนะครับนี่กากบาทเพลากลางนกหนูลองขยับดิแน่นไหม ขยับต้องลื่นครับ ขยับลื่น ไม่หลวมไม่คลอนแน่นเนี่ยแน่นๆเลย สภาพดีครับตัวนี้นะครับดูจากสภาพเนี่ยอาจจะรู้สึกว่ามันมอมแมมเปื้อนน้ำมันเยอะแต่ว่าเพลากลางนะครับเปื้อนจระบีเยอะเนี่ยดีแสดงว่าเจ้าของเก่าดูแลอีกอย่างนึงครับตัวนี้หนูเช็ดสติกเกอร์ เปื้อนน้ำมันเปื้อนจระบีครับพอเช็ดแล้วสติกเกอร์ยังอยู่ดี สภาพสวยๆครับตัวนี้ นี่คือเพลากลางของ FXZ 360 นะครับของท่านเป็นรุ่นไหนเป็นรุ่น อ้วนหรือว่ารุ่นผอมนะครับที่สำคัญใช้เพลากลางนะครับอย่าลืมอัดจระบีถ้าปล่อยให้จระบีหมดไม่อัดจระบีสุดท้ายลูกปืนเสียนะครับถ้าเสียแล้วจะได้บอก คนขายถูกนะว่าของเรานะเป็นรุ่นไหนรุ่นอ้วนหรือรุ่นผอมนะครับผมโอเคนะครับคิดถึงอะไร คิดถึงผู้ใหญ่เอ๋สวัสดีครับ